ก็สวัสดีนะครับ เรามาดูอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับของกล้องวงจรปิดนะครับ EZVIZ นะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ของความปลอดภัยนะครับ ที่เหนือกว่านะครับกล้องตัวอื่นนะครับ สังเกตว่านะครับเราขณะดูกล้องเนี่ยนะครับถ้าเราพบความผิดปกตินะครับ มีผู้บุกรุกเข้าไปในร้านนะครับ หรือมีคนแปลกหน้าเข้าไปในร้านนะครับ ให้เรากดนะครับสัญญาณเตือนนะครับ ตัวนี้ได้นะครับ ตัวกล้องเองเนี่ยนะครับเขาจะมี alarm นะครับ มีไฟ alarm นะครับ แล้วก็มีแสง alarm เตือนนะครับ เพื่อไปยังผู้บุกรุกนะครับที่เข้ามาในร้านนะครับ ถ้าคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องภายในร้านนะครับ เราไม่เห็นสัญญาณตัวนี้นะครับเขาย่อมเข้าใจว่ามีคนสังเกตมอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลานะครับสามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะครับ เป็นต้นว่านะครับเที่ยงคืนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับเราตั้งว่าจะต้องไม่มีความเคลื่อนไหวในบริเวณนั้นนี้ นะครับ ถ้ามีความเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับ ให้มีสัญญาณเตือนนะครับ กับความเคลื่อนไหวนั้น หรือกับผู้บุกรุกนั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานเองนะครับ เมื่อไม่มีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับ สัญญาณเตือนเนี่ยเขาจะหายไปเอง ตัวนี้ก็ช่วยนะครับให้เกิดการดูแลความปลอดภัยที่มากขึ้นนะครับ เหนือกว่ากล้องธรรมดานะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าระบบ ซี ซี ที วี and Security นะครับ ขอบคุณครับ ในวันนี้นะครับเราก็ติดตั้งกล้องวงจรปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ มีโรงงานร้านอาหารบริษัทนะครับ หรือว่าร้านกาแฟแบบนี้นะครับ สามารถติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วติดต่อเข้ามานะครับ ที่ช่องทางด้านล่างนะครับ ตามที่อยู่นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ